กูดีกว่าอันหลัง นี่อันนี้คือ สี่แถวนะครับประจำสำนักวิมานอสูรนะครับผมนะเดี๋ยวดู อันนี้ก็จะเป่านะครับดูความสวยใครจะมาสักมาสักได้นะ ยังไม่มามีคนดูคนแล้วเนี่ย
ยังไม่มีเลย
ยังเลยเป็นไปได้ไงวะนี่กูไลฟ์อยู่ไหนเนี่ย ไป ได้ไหม
5 คนแล้ว
โอ้5 คนแล้วไอ้เหี้ยไอ้รู้เลยในเพจ
15แล้ว
15แล้วโอเคนะใครจะมาก็มาครับ ดูหน้านี้นะคือยัน อันนี้อาจารย์อะไรสักเนี่ย
จันทอง
อาจารย์ทองนะครับนะดูครับสี่แถว1 2 3 4อาจารย์ทองแม่งถ่ายด้วยครับไอ้เหี้ยเรียบร้อยครับ
บางโมของตัวเองครับ
มาหมดของตัวเองนะครับมาได้ครับสี่แถวประจำสำนักวิมานอสูรนะผู้ชายก็จะแล้วแต่ไซส์นะครับอันนี้ใหญ่ๆนิดนึงคือผู้ชายเขาถ้าผู้หญิงก็ชอบเล็กๆก็เล็กๆได้นะครับ สีก็มีสีแดงสีดำนะครับแล้วก็น้ำมันจะมาก็มานะครับแผ่นดูรอบๆดูรอบๆดูรอบๆคนที่มาสักดูเสียงปู่ดูอะไรก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนั่งนี้ก่อนดูเลี้ยงก่อน ดูนี้เสียงปู่นะครับเสียงปู่ นะครับอันนี้ไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ่มๆนะครับเสียงปู่มา สักได้นะครับตอนนี้นะไลฟ์สดอยู่ เป็นสำนักที่เปิดมาแล้วมีคนมาสักยันต์แม่งร่วม 3,000 คนแล้วนะครับสักประมาณ2 เดือนประมาณ3 เดือนนะ
ได้
ร่วม3 เดือนนะครับคนมาสักร่วม 3,000 คนนะครับดูนะ อันนี้คือในรักครับสองข้าง ชุดใหญ่ด้านหน้านะครับ แม่แสดงว่าเอาไปช่วยหาเมียกับหากินนะครับเอาไป2 ตัวนะครับ2 ตนคือหาเมียกับหากินคือกันคุณใส่ได้ครับยันที่นี่นะครับยันที่นี่กันคุณใส่ได้นะ แล้วดูอันนี้ครับอันนี้คือดูยันเก่าๆที่เขาสักไปนะครับอันนี้ที่เขา FC จริงๆเขามีครบนะ ดูนะครับอันนี้ก็เป็นกำไรเทวะ อันนี้กำไรเทวะที่เขาสักไปก่อนนะผมรูปเล่าหน่อยรูปเล่าจะขึ้นนะ อันนี้กำไรเทวะนะครับน่าอาจารย์ไมเคิลหมดเลยมั้งเนี่ย นี่ก็อาจารย์ไมเคิลเนาะ ไมเคิลหมดเลยนะครับอันนี้ชุมนะครับจนมาเป็นเสียนปู่ก็เป็นอาจารย์ไมเคิลเหมือนกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่มีรอยสักเลยนี่มีรอยสักจากสำนักผมไหมเนี่ย นี่ครับเอาแต่ masterpiece ไปนะครับ อันนี้สักอะไรเหรอ
ค่ะไอ้เมตตา
เมตตาอ๋อที่ได้งานใช่ไหม
ใช่คือหนูขออาจารย์ทำงานอบตค่ะ
ขอคุณทำไมอบตแล้วได้เลย
ก็ลูกมีวันหนูไปก็สอบได้เลย
ตอบได้เลยนี่ครับมาของานอบตได้ครับตบดีครับไอ้เหี้ย ได้งานครับไอ้ที่ขาย นะที่นี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับสำนักนี่อาจารย์เทียวครับอาจารย์เทียวเมื่อวานนี้เป็นที่อะไรร้องไห้นะฮะ ไอ้สัตว์ ดีใจครับเต็มครับเอามาปกนะครับที่เป่าก่อนแล้วมาสั่งได้วันนี้นะครับ
อาจารย์วันนี้ลงน้ำให้
ลงที่อะไรพรุ่งนี้
วันนี้หนูวิ่งมาไม่ได้หนูขี่มอเตอร์ไซค์จากมหาชัยมา
ก็อ๋อ เอามาได้อย่างมานะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยเนี่ย แหวะไม่กลับเลยนะ ไลฟ์สดจบก่อนกี่โลนะเนี่ย
โดนที่อะไร โดนอะไรโดนใครด่า หัวอันนี้เมีย โอเคมาเมียสักอะไรวะ
ห้าแถว
เหมือนกันเลยนี่ผู้หญิงนะดูผู้หญิงโอ้ผู้หญิงสีแดงครับเห็นผู้หญิงแล้วอันนี้สักโดยอาจารย์
หนุ่ม
หนุ่มคงกระพันชาตรีครับรักเมียที่สุดในโลก นะครับผมนะ อันนี้นะครับดูวันนี้คือผู้หญิงครับก็จะเป็นสีแดงอันนี้สีแถวนะครับมาได้เลยนะครับวันนี้นะวันนี้กูเปิดยันเช้าแหละนะครับสักยันต์ นะอาจารย์ศักดิ์บอกรับยันเช้านะครับมาได้นะครับแดกเหล้ารอเลยวันนี้นะ ดูนี้แปะนะครับ เดี๋ยวเมตตานะนี่นะ ตาหลับตาพนมมือนะ
เฮ้ยต่อไปต้องมีตาหลงรักแล้ว หลงแล้วลงน้ำ ขอให้หลงทุกคนคนทั้งประเทศหลงเราเลย
ปังรวยนะครับนะสี่แถวนะครับนะพลิกดวงฟื้นดวงรวยนะครับผมนะกลับไปเอาหวยรวยๆแล้วกันนะไอ้หนูนะที่บอกว่าที่นี่นะครับดียังไงครับก็ดูจำนวนการสักนะเฮ้ยเอาไปแปะหน้าปูก่อนมึง นะปู นะปูนี่อันนี้คือปู่เวสสุวรรณนะครับแล้วเขาก็จะมาแปะเป็นสิริมงคลนะเดี๋ยวกูถือกล้องขึ้นมา นี่ครับผมนะดูแล้วกันนะครับวันนี้นะ คนเนี้ก็จะมา
เอางานเข้า
แปะกันเอางานเข้ากันนะครับอีนี่ก็2 วันนะครับได้งานนะครับบรรจุเป็นอบตไปแล้วนะครับกูยังเป็นโจรเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ อันนี้ก็เพื่อนใช่ไหมเป็นเพื่อนสักยัง นะครับ
ให้จะลงไม่ตาให้
ลงเมตตาลงหาลงให้นี่พอ นี่ครับ ดูแล้วกันนะครับสำนักวิมานอสูรแห่งนี้นะครับก็แบบนี้แหละนะครับผมนะสำนักบ้านๆนะครับตอนนี้ก็10 กว่าคนแล้วครับ15แล้ว นะครับ15 คนแล้วนะครับตอนนี้นะวันนี้ขนาดเวลายังประมาณเที่ยงนะครับวันนี้น่าจะทะลุ30นะครับดูแล้วนะนี่วัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลสำนัก
ไม่เอาคิวก็หลายคน
น้องไม่เอาคิวมาสักก็ไม่เป็นไรก็ดี
สักเยอะวันนี้สักเยอะ
สักเยอะนี่นะครับดูแล้วกันนะครับ
เยอะมาก
สักน่าชื่นใจนะครับบอกว่าสักเยอะครับสักเยอะครับ พอสักแล้วก็เห็นผลนะครับเนี่ยคือรักใจรักครับรักยักษ์เลยครับสองข้างเลย สองข้างเลยนี่ครับอาจารย์หนุ่มนะครับรูปหล่อนะครับวันนี้เมียไม่ได้มาเฝ้า เมียไปแลดอยู่ไปเที่ยวนะครับ ดูเลยนะครับ สองข้างนะอันนี้เยอะนะครับเยอะเยอะ ดูชอบอันนี้นะครับชอบพี่คนนี้มากเลย ไม่มีรอยสักอะไรนะครับมีรอยสักที่สำนักนะครับ แม่ ดูแล้วนะครับวันนี้อาจารย์ไมเคิลน่าจะทั้งวันเลยครับอาจารย์ไมเคิลวันนี้ ทำอะไรไม่ได้แล้ววันนี้ อันนี้ไซส์ใหญ่ใหญ่เลยใช่ไหมเนี่ยใหญ่เบ้งเลยเนาะที่พี่ทำมาใหม่ปะ
ไม่อันนี้ลอกลาย
อ๋อลอกลายมาอ๋อว่า ไซส์ใหญ่
ใช้ตัวสั้นครับตัวนี้
อันนี้ไซส์ใหญ่เบ้งนะครับลอกลาย
ใช้ตัวสั้นครับ
ได้ตัวสั้นพอ
ปิดหน้า
ไม่ต้องปิดเพราะว่ามันจะดูบังหน้าปู่ใช้ตัวสั้นเอาเลย อันนี้ดูนะครับอาจารย์ไมเคิลแกนะครับจะใช้ฝีมือนะครับในการวาดอะไรต่างๆครับ ที่นี่นะครับ เวลาเขาขอได้อะไรต่างๆเขาก็จะมาสักกันนะครับผมนะที่บอกนะใครจะเข้ามาเข้ามานะครับนี่คือองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ออกดิจะไว้ ออกไปเลย
ยันอย่าไหล
แหมอีสัตว์ไร้แม่งไอ้นี่ อันนี้ก็อาจารย์เปียนะครับมือสักน้ำมันครับมือสักน้ำมันนะมาได้นะครับ รอบๆนะครับด้านหลังคือองค์ปู่นะครับโอเคครับใครจะมาก็มาแล้วกันนะครับในวันนี้นะครับมาสักรับสักนะครับพรุ่งนี้ก็สักนะพรุ่งนี้ก็สักเหมือนกันนะครับพรุ่งนี้ก็สักยันเหมือนกันนะครับผมโอเคครับ